อ่ะมาอีกเรื่อง
ตัดกลับมาอีกเรื่องหนึ่งถ้าไม่พูดเรื่องเสี่ยแป้งหรือแป้งนาโนดแม่เสียบุคลิก
ค่ะ ค่ะตามล่ากันตั้งนานนมเนในที่สุดเจอตัว
จับได้ละ
ที่อินโดไปอยู่ที่อินโดใช้ชีวิตก็โอ้โห
คนที่จับไม่ใช่ตำรวจไทยนะ
ไม่ใช่ค่ะ
ตำรวจอินโด
ค่ะ
ไปจับตัวเสี่ยแป้งได้ที่บาหลี
ค่ะไปเที่ยว
ก็มี story ที่ถูกสร้างกันขึ้นมาที่ถูกขีดกันขึ้นมาเยอะแยะมากมายแก่กองทีเดียว ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติพูดไม่อายปากกล้า บอกว่าเป็นผลงานของตัวเองผมละขนลุกเลย
อืม ค่ะ
เอากันอย่างนี้ดีกว่า
อืม
คดีนี้มันลึกลับซับซ้อนหลายคนบอกว่าเป็นเรื่อง จับตัว คนอินโดเรียกค่าไถ่แล้วบานปลายและกลายเป็นประเด็น
อืม
สามารถตามไปจับ เสี่ยแป้งได้ที่บาหลี
ค่ะ
แต่ผมจะเปลี่ยนพาดหัวใหม่
ไม่พาดหัวแบบนี้แล้วจะพาดว่าอะไรล่ะคนอื่นก็พาดกันแบบนี้นะ
แฉ
อืม
หักหลังค่ายา
หักหลังค่ะ
ปมตายเสี่ยแป้ง
ค่ายาคือยาเสพติดปะ
ใช่
อ่า
หักหลังค่ายา
เออ ค่ะ
ปมตายเสี่ยแป้งโอเค
ค่ะ
ย้อนความกันนิดหนึ่ง ย้อนความกันสักนิดหนึ่งถ้าย้อนกลับไปค่อยๆอธิบายนะย้อนความกลับไปเมื่อวันที่11พฤษภาคม
ค่ะ
เดือนนี้นะเดือนนี้
เดือนนี้
11พฤษภาสถานทูตอินโดในประเทศไทย
ค่ะ
ประสานไปที่สถานกงสุลอินโดที่อยู่ในจังหวัดสงขลา
ค่ะ
สถานทูตอินโดในกรุงเทพบอกกับสถานกงสุลที่สงขลาว่า คนอินโด มาถูกจับตัวเรียกค่าไถ่ ขออนุเคราะห์ กงสุลประสานขอความช่วยเหลือตำรวจไทย
ช่วยเหลือ
ไปเอาตัวคนอินโด
คนอินโด
กลับออกมาสักนิดนึง
เพราะไปถูกเรียกค่าไถ่อยู่อืม
ประมาณนั้น
ค่ะ
กงสุลของอินโดประจำจังหวัดสงขลาก็ติดต่อตำรวจในพื้นที่หลายหน่วยตั้งแต่ระดับตำรวจกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 9ไล่เรื่อยกันลงมาจนกระทั่งถึงตำรวจระดั
ในพื้นที่สภ.
บสภ.
ค่ะ
ระดับโรงพัก
ค่ะ
โอเค วันที่14พฤษภาจาก11ทูตอินโดประสานกงสุลอินโด
ที่สงขลา อืม
กงสุลอินโดประสานตำรวจไทย
ค่ะ
นี่คือที่มาของปฏิบัติการ 14 พฤษภาคม
ค่ะ
ตำรวจในพื้นที่หลายหน่วยสนธิกำลังกัน ไปช่วยเหลือคนอินโดเป็นเด็กหนุ่มวัย 29 เด็กหนุ่มอินโดคนนี้ชื่อชาวาน่า
ใช่ค่ะ ชาวาน่า อายุ29เท่านั้นเองค่ะ
ไปช่วยมาจากบ้านของใคร
ค่ะ
ไปช่วยมาจากบ้าน ญาติเมียของเสี่ยแป้ง
ย้ำว่าญาติเมียของเสี่ยแป้ง
ฟังให้ดีนะ
อืม
คนไทยกลุ่มหนึ่งไปอุ้มชาวาน่าจากหาดใหญ่สงขลาแล้วไปเก็บ ไว้ที่บ้านญาติเมียเสี่ยแป้งที่ท่าแคอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง
ค่ะ
และขณะที่จู่โจมเข้าไปช่วยเหลือชาวนานั้นตำรวจไทยก็สามารถจับคนไทยณที่เกิดเหตุได้ 3 คนด้วยกัน
ค่ะ
1 ใน 3 จะเป็นพยานปากสำคัญไอ้1 ใน 3 มันชื่อวีรศักดิ์
ใช่แล้วคนนี้เป็นคนสำคัญเลย
วีรศักดิ์หรือชื่อเล่นว่าปาน
ค่ะ
ปานเนี่ย เป็นสมุนของเสี่ยแป้ง
อืมสนิทเลยใช่ไหม
สังเกตนะ
อืม
ชาวนา ถูกอุ้มไปเก็บไว้ที่บ้านญาติเมียเสี่ยแป้ง
ค่ะ
ขณะเดียวกันตำรวจเข้าไปช่วยเหลือ จับคนไทยณที่เกิดเหตุได้3 1 ใน
ค่ะ
3 ก็คือปานหรือวีรศักดิ์
อืม
บังเอิญเป็นสมุนคนสำคัญคนหนึ่งของเสี่ยแป้ง
หรือแป้งนาโนดนี่แหละ
ทุกอย่างเนี่ยมันเจือสมกันหมดทุกอย่างเนี่ยมันสอดคล้องทุกอย่างมันลงล็อกกันหมดนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ในเบื้องต้น และเบื้องหน้า จากทูตอินโดประสานไปที่ กงสุลอินโดจากกงสุลอินโดประสานไปที่ตำรวจไทย story ที่ถูกสร้างขึ้นมาก็คือชาวนาเด็กหนุ่มอินโดวัย 29 ถูกอุ้มเรียกค่าไถ่
ใช้ข้อมูลว่าเรียกค่าไถ่นะอืม
แต่คราวนี้สมุนของเสี่ยแป้ง
ค่ะ
ที่ชื่อปาน
เนี่ยแหละวีรศักดิ์นั่นแหละอืม
บอกว่าเฮ้ยผมไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับพวกคุณเลยนะ
อืม
ไอ้เรื่องจะเรียกค่าไถ่ไม่เรียกค่าไถ่ผมไม่ทราบ
อืม
ผมทราบแต่ว่า ดาบเพลิน
ดาบเพลินติดต่อมา อืม
ขับรถ นำตัวชวนา มาฝากดูแลไว้ที่บ้านญาติของเมียแป้ง
ใช่ให้วีรศักดิ์บอกช่วยดูแล อืม
ฝากวีรศักดิ์ดูแลหน่อยนะ
ค่ะ
ขอเอาตัวไอ้เด็กหนุ่มคนนี้ มาเก็บไว้ที่นี่ชั่วคราว
อืม
ดูแลหน่อย
ค่ะ
ฝากดูแลหน่อย พูดกันง่ายๆในยุทธจักรพูดกันสั้นๆแค่นี้เขาก็รู้กัน
อืมก็แปลว่าอะไรไม่ต้องอธิบายเยอะ
แต่ไม่ได้แต่ ปานเขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องเลย
อืม
ไม่ได้รู้เรื่องเลยว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรรู้แต่ว่าดาบเพลิน
ค่ะ
ดาบก็คือ
เอาตัว นำตัว
ดาบตำรวจหญิง
เพลินพิษ
ดาบเพลิน ขับรถเอาตัวชาวนามาฝากให้ดูแลที่นี่ที่ท่าแค
ค่ะ
โอเคก็รับทราบกันตามนี้ นี่คือที่มาของการที่วันที่ 17 พฤษภา
ค่ะ
ตำรวจก็ไปขอออกหมายจับดาบเพลิน
ค่ะ
หมายจับออก 17 วันที่ 18 สามารถจับกลุ่มตัวได้ขณะที่ดาบเพลินขับรถจากกรุงเทพจะกลับ พัทลุง
ค่ะ
จะกลับพัทลุงจะกลับสงขลา
ใช่ค่ะแต่ไปจับตัวได้ที่ระหว่างทาง
จะกลับสงขลา แต่เขารวบได้ระหว่างกลางทางก็คือที่สุราษฎร์
สุราษฎร์ค่ะระหว่างทาง
เมื่อปานวีรศักดิ์ลูกน้องแป้งซัดทอดดาบเพลินตำรวจก็ไปจับดาบเพลิน
ค่ะ
จับได้เมื่อวันที่18
พฤษภา
ไปดูหน้าดูตากันสักนิดหนึ่งนะครับ ไปดูหน้าดูตาของดาบเพลินกันสักนิดสิครับโอเคก็ขอพลางไว้สักนิดหนึ่ง
คนนี้แหละค่ะ อืม
ดาบเพลินเนี่ยตำแหน่งจริงๆเป็นผู้ช่วยพนักงานสอบสวน
ค่ะ
เป็นผบ.หมู่
อืม
ประจำการอยู่ที่จังหวัดตรัง
ค่ะ
เป็นตำรวจเป็นผบ.หมู่ที่ตรังแต่มาช่วยราชการที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 9
ค่ะ ภาคเก้า
บอกได้แค่นี้นะ
เขาบอกอยู่หน้าห้องนายเหรออืม
ตรงนี้เป็น keyword
อืม
ตรงนี้เป็น keyword ตรงนี้เป็น
ค่ะ
keyword จากนั้น เขาก็นำตัวดาบเพลิน เข้าไปห้องขังใช่ไหม
ใช่ค่ะเอาไปสอบสวนที่สภ.เมืองพัทลุงอืม
ทุกคนก็นึกว่าแค่เรียกค่าไถ่แล้วมันก็จบกันแค่นั้น แต่ตรงนี้ต้องให้เครดิตทวี สอดส่อง
ค่ะ รัฐมนตรี
ที่จริงมันก็เป็นเรื่องของตำรวจ
อืม
แต่พันตำรวจเอกทวี สอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องได้อย่างไร
ค่ะ
เรื่องของเรื่องก็เป็นที่รู้กันนะ คุณทวีในฐานะรมว.ยุติธรรม กำกับดูแล
DSI
และปปส.
ใช่ค่ะปปสด้วยและ
DSI ด้วยแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือปปส.
ปปส
ปราบปรามยาเสพติด
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
ถูกไหม ทีนี้มันก็มี การข่าวของปปส.การข่าวเฉพาะตัวของคุณทวี สอดส่อง ไปได้กลิ่น
ค่ะ
จากคดีนี้นี่แหละ
อืม
สงสัยว่ามันจะไม่ใช่เรื่องเรียกค่าไถ่
ค่ะ
มันน่าจะเกี่ยวพันกับเรื่องของการค้ายา
แล้วก็เรื่องเงินเงินทองทองอะไรกันหรือเปล่าอืม
ดังนั้น รัฐมนตรีทวี สอดส่องจึงซ้อนทีม
ค่ะ
ส่งชก.เฉพาะตัวทีมพิเศษ
เขาบอกทีมเฉพาะกิจอืม
บุกเข้าไปในคุก ไปรีดดาบเพลิน
เพราะถูก
เข้าใจว่าคงเปิดการเจรจากันเยอะ
คุมตัวไว้
เปิดการเจรจากันเยอะในความเยอะนั้นแลกกันอะไรบ้างผมไม่รู้หรอก
ค่ะ กว่าจะได้ข้อมูลมาอืม
เอาอะไรไปแลกกันก็ไม่รู้ ในที่สุดรี
ดับเพลิน
ดจนกระทั่งดาบเพลินที่อยู่ในคุกยอมคาย
อืม
ยอมสารภาพ ว่ามันไม่ใช่เรื่องเรียกค่าไถ่ มันเป็นเรื่องของเสี่ยแป้งซึ่งหนีไปอยู่ที่อินโด
ค่ะ
ค้ายาข้ามประเทศ
ค่ะ
เอายาจากฝั่งประเทศไทยไปขายที่อินโด
ค่ะ
ล็อตที่เกิดเหตุ พ่อค้ายาทางฝั่งอินโดก็ข้ามเข้ามาในเขตประเทศไทยมาที่หาดใหญ่
ค่ะ
นะ
อ่ะ
มารับยาไอซ์
ค่ะ
แล้วก็จ่ายค่ายาแต่เงินที่เตรียมไป
ค่ะ
ไม่พอ
ไม่พอ
ค้างอยู่2.3 ล้าน
ใช่ค่ะตัวเลขนี้เลยถูกต้องเลย
ค้างอยู่2.3 ล้าน
ค่ะ
นี่จะทำอย่างไรล่ะ
อืม
พ่อค้ายาทางฝั่งอินโดเขาก็บอกกับคนของเขาที่ข้ามฟากเข้ามาในเขตประเทศไทยมารับยาเนี่ย
ค่ะ
บอกถ้างั้นชวนา
ไปเป็นตัวประกันแทน
มึงอยู่ที่หาดใหญ่ก่อนมึงอยู่ที่เมืองไทยนะ
อืม
อยู่เป็นตัวประกัน ให้กับเขาซะหน่อย
อืม
เป็นตัวประกันเรื่องค่ายาไม่ใช่เรียกค่าไถ่
เรื่องค่ายา2.3 ล้านนั่นแหละ
ทีนี้ดาบเพลินก็เอาตัวไอชาวนาเนี่ย
ไปเก็บไว้ไง
จากหาดใหญ่เนี่ยไปเก็บไว้ที่บ้านญาติเมียเสี่ยแป้ง
ค่ะ
ที่ท่าแคอำเภอเมืองพัทลุง
รอโอนเงินให้เสี่ยแป้งไง
แล้ว ฝากให้ไอ้ปานคือวิริศักดิ์เนี่ย
ช่วยดูแลหน่อยคุมตัวดูแล
ดูแลหน่อยก็คุมตัวกันหน่อย ก็รอจังหวะในการที่จะเอาเงินมาแต่คราวนี้เข้าใจว่ามีปัญหาการส่งเงินจากทางฝั่งอินโดเข้ามาใช้หนี้ในส่วนที่ยังค้างอยู่
ค่ะมันโอนกันไม่ได้อ่ะ
ก็ ไม่ทราบสิครับว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นไม่แน่ใจว่ามันเกิดปัญหาอะไรกันขึ้นแต่ว่ามันก็เกิด
เขาบอกมันโอนกันไม่ได้ ค่ะ
delay การจ่ายเงิน พอ delay การจ่ายเงินชาวนาก็ถูกคุมตัวหลายวันเพราะหลายวันเข้าชาวนาก็กดดัน
นั่นสิ ใช่ก็หงุดหงิดกดดันไงบอก
ชาวนาก็ ส่งข้อความไปถึงน้องสาว
ค่ะ ที่อินโด
แล้วส่งพิกัดที่อยู่ของตัวเองไปด้วย
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นการเรียกค่าไถ่ ชาวนาจะสามารถใช้มือถือได้ไหม
ไม่ได้
ชาวนาสามารถที่จะใช้มือถือส่งพิกัดของตัวเอง
ให้น้องสาว
ไปให้น้องสาวรู้ว่าถูกคุมตัวที่ไหนไหมได้ไหม
ไม่ได้เขาไม่มีทางส่งแน่นอนแต่นี่ส่งไปได้นะคะน้องสาวอยู่ที่อินโดด้วย
โอเค ก็คงประสานเรื่องเงินเรื่องทอง
ค่ะ
ทีนี้น้องสาวด้วยความเป็นห่วงพี่ชายก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะ ก็ประสานขอความช่วยเหลือไปที่สถานทูตอินโดประจำประเทศไทย ขอให้ท่านทูตอินโดที่ประเทศไทยช่วยพี่ชายตัวเองหน่อย
ถูกจับเรียกค่าไถ่
ท่านทูตอินโดก็ประสานไปที่กงสุลอินโดกงสุลอินโดก็ประสานตำรวจไทยตำรวจไทยก็ แกะรอยตามกลิ่น
ก็ไปนั่นแหละวันที่ 14
และก็บุกไป ช่วยชวนาออกมาจากบ้านญาติของเมียแป้ง
จึงเป็นที่มาวันที่14นั่นแหละใช่ไหม
แล้วก็ลากมาถึงวันที่ 17 18 ไปจับเอาดาบเพลิน ทั้งหลายทั้งปวงมันเกิด จากการเปิดปาก ของดาบเพลิน
ของดาบเพลิน ใช่ไปรีดในคุก
ทำไม จึงเปิดปากใครทำให้ดาบเพลินยอมเปิดปากมันต้องถึงมือ ทวี สอดส่อง
ค่ะ
นี่ต้องให้เครดิตทวี สอดส่องนี่ยอมรับเลยนะ network ภาคใต้ยังใช้ได้อยู่
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีสัญชาตญาณตำรวจเต็มร้อยแม้เป็นรัฐมนตรี กลิ่นแค่นิดเดียวเท่านั้นเองโอ้โหตามถึงต้นตอได้เลย
แสดงว่าก็มีข้อมูล
แล้วก็ได้ข้อมูล มันไม่ใช่เรื่องเรียกค่าไถ่มันเป็นเรื่องของจับไว้เป็นตัว
ประกันยังค้างค่ายา
ประกันการจ่ายเงินค่ายา
ยังจ่ายไม่ครบอีก2.3 ล้าน
เกิด delay อีท่าไหนก็ไม่ทราบเกิดอุบัติเหตุอีท่าไหนก็ไม่ทราบ ชาวาน่าส่งข้อความส่งพิกัดขอให้น้องสาวช่วยน้องสาวไปบอกทูตทูตบอกกงสุลกงสุลบอกตำรวจ โอ้โหคราวนี้ละเนระนาดเลย
นั่นแหละ
หลังจากที่รีดจากดาบเพลินจนรู้ว่าเรื่องทั้งหมดมันเกี่ยวพันกับการค้ายาเสพติด
ค่ะ
และรู้พิกัดชัดเจนว่า
แป้งอยู่ที่ไหน
แป้งอยู่ที่ไหน
ใช่ค่ะดาบเพลิงพระรู้อยู่ที่ไหน
ฟังมาว่า คุณทวีสอดส่องก็ประสานไปที่ทางการของอินโดนีเซีย
อินโดนีเซีย หลังจากได้ข้อมูลตรงนี้
ทีนี้ทางฝั่งอินโดเนี่ยทางฝั่งอินโดเขาก็เต้น เพราะไปไปมามาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเรียกค่าไถ่ธรรมดาธรรมดา
มันเกี่ยวพันยาเสพติด
มันเกี่ยวพันกับการค้ายาข้ามประเทศระหว่างไทยกับอินโดตำรวจอินโดก็เอาเรื่อง ตำรวจอินโดจึงแตะมือกับทีมของทวีสอดส่อง
ค่ะ
ตะลุยจนกระทั่งควานไปเจอตัว เสี่ยแป้งไปซุกอยู่ที่บาหลี
แป้ง นาโนด บาหลี เป็นช่วงจังหวะไปเที่ยวที่บาหลีพอดี
และจึงจู่โจมเข้าไปจับกุมตัวมา
จับตัวได้นั่นแหละค่ะ30 พฤษภา
นี่แหละนี่แหละนี่แหละเมื่อวาน คุณทวีสอดส่องก็รีบเข้าทำเนียบไปรายงานท่านนายก เป็นข่าวดีๆที่ทำให้รัฐบาลได้เครดิต
ค่ะ
นาทีนี้ต้องให้เครดิตทวีสอดส่องไม่ใช่ตำรวจไทย ไม่ใช่บิ๊กต่ายพูดก็พูดเถอะเมื่อวานผมฟังบิ๊กต่ายพูดถึงคดีแป้งนาโนดแล้วผมก็กระดากปากแทน
ค่ะตำรวจเขาก็รู้เบาะแสตลอดเลยนะ
ผมพูดตรงๆ ผมพูดตรงๆไม่ต้องอ้อมค้อม
เขารู้เบาะแสตลอดเลยนะ
เป็นเครดิตของรัฐมนตรียุติธรรม
ค่ะ
สุดยอดได้มาทั้งหมดตอนนี้ต่อจิ๊กซอว์